สู่เทือกเขาฉางไป 2 อึนจาริม ชอนยออุ่นและผู้พิทักษ์ที่ยิ่งใหญ่ มาราคิมต่างตกตะลึง อึนจาริม มันควรจะเป็นกลุ่มในตำนานที่ได้ยินแต่ชื่อเท่านั้น อึนจาริมมีความหมายตามตัวอักษรว่า นักรบที่ซ่อนเร้น อึนมาจากคำที่หมายถึง กลุ่มนักรบ กลุ่มนักรบที่ซ่อนเร้น ตามตำนาน อึนจาริมประกอบด้วยนักรบจากทุกตระกูลใหญ่ของบูลิม อย่างไรก็ตาม เนื่องจากไม่ค่อยมีใครรู้จักมากนัก หลังจากผ่านไป 500 ปี ผู้คนในบูลิมจึงถือว่าเป็นข่าวลือเท็จ อย่างไรก็ตาม อึนจาริมเป็นองค์กรที่มีอยู่จริง นักบุญกูจองก็อยู่ในนั้น การมีอยู่ของกลุ่มเช่นนี้เป็นเรื่องน่าตกใจ และจุดประสงค์ของพวกเขาไม่ใช่เพื่อถ่ายทอดวิชาของตนเอง แต่เพื่อค้นหาและขัดขวางทายาทของเทพดาบที่จะปรากฏตัวในอนาคต ในบรรดาพรรคในอดีต มีหลายคนที่กังวลเกี่ยวกับเทพดาบที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน นั่นเป็นปฏิกิริยาที่เป็นธรรมชาติ นักรบที่แข็งแกร่งที่สุด 5 คนในสมัยนั้น ส่วนใหญ่ถูกสังหารโดยชายคนนั้นคนเดียว มันไม่เหมือนกับการต่อสู้ตามปกติของบูลิม ที่ตระกูลต่างๆ ต่อสู้กันเพื่อชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ การฆาตกรรมที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ก็เพียงพอที่จะทำให้เกิดข้อสงสัย พวกเขาเตรียมตัวแตกต่างจากพรรคของเรา ไม่เหมือนกับอสูรดาบที่มุ่งเน้นการฝึกฝนนักรบที่สามารถเอาชนะเทพดาบได้ อึนจาริมมุ่งเน้นไปที่การติดตามการมีอยู่ของเขา แต่มีปัญหาใหญ่ เทพดาบไม่ทิ้งร่องรอยไว้เลย ราวกับว่าเขาไม่เคยมีตัวตนอยู่ การยอมแพ้คงจะดีกว่า แต่ชาวอึนจาริมมั่นใจว่าเขาจะปรากฏตัวอีกครั้ง เหมือนกับว่าพวกเขาสามารถมองเห็นอนาคตอันไกลโพ้นได้ และคำทำนายนั้นก็เป็นจริง ว่ากันว่าพวกคนในอึนจาริมที่ค้นหากลางวันและกลางคืน พบร่องรอยของทายาทเทพดาบเป็นครั้งแรก เป็นเวลากว่า 200 ปีก่อนที่เทพดาบจะหายตัวไป ถ้าอย่างนั้นนั่นหมายความว่าสุดยอดวิชาดาบของเทพดาบถูกค้นพบเมื่อ 200 ปีก่อน มันเป็นเพียงร่องรอย อึนจาริมพบบางรอย ซึ่งเชื่อว่าเป็นของทายาทเทพดาบบนภูเขาแบกยาง พวกเขาทั้งหมดดีใจที่ได้พบร่องรอยบางอย่าง แต่มีบางอย่างที่แปลกเกี่ยวกับมัน รอยดาบที่พวกเขาพบ ดูเหมือนจะไม่สมบูรณ์เท่ารอยที่ทิ้งไว้บนพางของพระเส้าหลินที่ถูกสังหารเมื่อเร็วๆนี้ ราวกับว่าพวกเขาไม่ได้สืบทอดวิชาการต่อสู้ของเทพดาบ ผู้อาวุโสของอึนจาริมกล่าวว่า รอยที่พบใหม่นั้นเป็นการเลียนแบบรอยก่อนหน้านี้ ผู้อาวุโสอึนจาริม ชอนยออุนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับผู้อาวุโสที่กล่าวถึง แต่เขาไม่ได้ถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ ชอนอินจีพูดต่อ และหลังจากพบร่องรอยแล้วก็ไม่ทราบที่อยู่ของเขา แต่ 5 ปีต่อมาก็พบร่องรอยอีกครั้งทางตอนเหนือ และร่องรอยถูกค้นพบหลังจากเวลาผ่านไปนานมาก อย่างไรก็ตาม ร่องรอยที่พบในครั้งนี้ก้าวหน้ากว่าที่ภูเขาแบกอย่างมาก แน่นอนว่าถึงแม้จะดีกว่า แต่ร่องรอยก็ยังดูขาดเกินขึ้นไม่เทียบกับเทพดาบ แต่ก็มีความก้าวหน้าอย่างมาก อึนจาริมพบเขาหรือไม่ ไม่ ราวกับว่าพวกเขาซ่อนตัวอย่างสมบูรณ์ ไม่ทิ้งอะไรไว้เลย แม้แต่ร่องรอยเล็กน้อย แม้แต่อึนจาริมที่ไล่ตามพวกเขาก็เริ่มมีข้อสงสัย แม้ว่าเวลาจะผ่านไป แต่ความจริงที่มีร่องรอย หมายความว่าทายาทของเทพดาบจะปรากฏตัวอีกครั้ง ดังนั้น อึนจาริมจึงตัดสินใจไม่ยอมแพ้และค้นหาต่อไป ตั้งแต่วันแรกที่อึนจาริมก่อตั้งขึ้น พวกเขาได้พบร่องรอยของวิชาดาบของเทพดาบมากมาย และเราสามารถค้นพบความจริงผ่านร่องรอยเหล่านั้นได้ ความจริง ร่องรอยที่ทายาทคนนั้นทิ้งไว้ เริ่มคล้ายกับของเทพดาบมากขึ้นเรื่อยๆร่องรอยเริ่มเข้าใกล้กับความสมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดก็เป็นที่น่าเชื่อได้ว่า เขาจะแสดงวิชาที่สมบูรณ์ของเทพดาบได้อย่างสมบูรณ์ อึนจาริมได้ตั้งสมมุติฐานนั้นขึ้น มีทายาทของเทพดาบอยู่ แต่พวกเขาไม่ได้ถูกสอนโดยเทพดาบโดยตรง ชอนยออุ่นพยักหน้าเห็นด้วย สมมุติฐานที่สมเหตุสมผล แม้ว่าวิชาการต่อสู้ของเทพดาบจะเรียนรู้ได้ยากกว่า แต่ความจริงที่เทพดาบสามารถใช้มันได้ หมายความว่ามีการฝึกฝนบางอย่างอยู่ อย่างไรก็ตาม เพียงเพราะเขาไม่เคยถูกพบเห็นที่ไหนเลย ไม่ได้หมายความว่าวิธีการฝึกฝนไม่ได้ถูกสอน หรือทายาททุกคนเรียนรู้ด้วยตนเอง สิ่งที่สำคัญคือ สิ่งที่อึนจาริมและอดีตประมุขของพรรคกังวลก็เข้ามาเป็นความจริง อสูรดาบและอึนจาริมกังวลว่าเทพดาบจะปรากฏตัวอีกครั้ง เป็นเพราะพวกเขารู้ว่าแม้ว่าสามพรรคใหญ่จะร่วมกัน พวกเขาก็ยังไม่สามารถรับมือกับเทพดาบได้ หากเขาปรากฏพร้อมกับนักรบที่มีฝีมือ ในเวลานั้นสิ่งที่พวกเขากังวลก็เกิดขึ้นจริง ๆ พวกเขาเริ่มปรากฏตัว ไม่ว่าพวกเขาจะเคลื่อนไหวอย่างลับไล้แค่ไหน ทุกคนก็ต้องถูกจับได้ พวกเขาตระหนักว่าคนของตระกูลดาบเทวหกยุทธซ่อนตัวอยู่ในบูลิม และผู้คนพยายามตามหาพวกเขา เราสังเกตเห็นเพราะปรมาจารย์ในอึนจริมเริ่มหายตัวไปทีละคน ในฐานะองค์กรลับ อึนจริมประกอบด้วยปรมาจารย์จำนวนน้อย เป็นผลให้เมื่อปรมาจารย์3คนขึ้นไปหายตัวไป ผู้คนก็เริ่มสังเกตว่าทายาทของเทพดาบเริ่มกล้าหาญขึ้น ตระกูลดาบเทวหกยุทธกำลังค้นคว้าวิธีการสอนวิชาการต่อสู้ของเขา และปรมาจารย์เซาหลิน ปรมาจารย์จูอามล่ะ เมื่อชอนยออุ่นถาม อดีตประมุขก็พยักหน้า ปรมาจารย์จูอามก็อยู่ในอึนจริมเช่นกัน และเขาตัดสินใจที่จะเป็นเหยื่อล่อ ร่องรอยของสุดยอดวิชาดาบของเทพดาบปรากฏขึ้นในอันฮุย เจ้อเจียง เจียงซู และปรมาจารย์จูอัมพยายามล่อพวกเขาออกมา อย่างที่ท่านว่า ปรมาจารย์จูอัมทำให้ได้ดีมาก การเสียสละของเขาทำให้ได้เห็นสัตว์ประหลาดเหล่านั้นเป็นครั้งแรก นักบุญกูจองเป็นคนบอกชอนอินจีทุกอย่างนั้น ชอนอินจีที่เรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับอึนจริมจากกูจองจำได้ เขาคิดว่าพยายามช่วยพวกเขาเปิดโพทายาทของเทพดาบอาจจะเปลี่ยนแปลงอนาคตของพรรคมารได้ จริงๆ แล้วข้าไม่มีทางเลือก เมื่อกูจองเปิดเรื่องนี้กับข้า เขากล่าวด้วยเจตนาว่าข้าจะเข้าร่วมกับเขา นักบุญกูจองที่กล่าวว่าเขาจะไปที่ฐานของอึนจริมพร้อมกับคนที่ถูกจับได้ ขอให้ชอนอินจีร่วมมือกับเขา ข้าคิดว่ามันจะดีต่อพรรคปัญหามากเกินไปในเวลาอันสั้น มีการกล่าวว่าให้ทำให้งูกลัวด้วยการเหยียบหญ้า แต่ไม่มีใครทำได้ เพราะไม่มีใครรู้ว่าทายาทซ่อนตัวอยู่ที่ไหน และนั่นคือที่ข้ากลายเป็นสมาชิกของอึนจริมและทำงานร่วมกับเขา นั่นคือ 20 ปีที่แล้ว ความลับที่ซ่อนอยู่เกี่ยวกับอดีตประมุขชอนอินจีถูกเปิดเผยไปครบครึ่งแล้ว มาราคิมรู้สึกขมขื่นเมื่อเรื่องราวจบลง ท่านประมุขไม่สิ อดีตประมุขมีความรับผิดชอบเช่นนี้ และแบกรับภาระนั้นไว้เพียงลำพัง มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับประมุขของพรรคที่จะยอมทิ้งทุกอย่างและเสียสละตัวเอง มันเป็นสิ่งที่ต้องเคารพ แต่ท่านปู่ไปอยู่ในมือของตระกูลดาบเทวหกยุทธได้อย่างไร ชอนอินจีถามด้วยสีหน้างงๆ เมื่อชอนยออุ่นถาม เจ้าไม่สงสัยเกี่ยวกับทายาทของเทพดาบที่ถูกจับหรือ มีหนอนอยู่ในหัวของเขา และเมื่อเจ้าพยายามจะดึงมันออกมา มันก็จะระเบิด ชอนยออุ่นสามารถได้รับข้อมูลมากมายโดยการจับคนของตระกูลดาบเทวหกยุทธได้ จากประสบการณ์ของเขา เขาคิดว่าอื่นจริมคงจะมีวิธีหาข้อมูล ด้วยรอยยิ้ม ชอนอินจีพูด 5. ยออุ่นอา เจ้ากำลังสร้างความประทับใจให้กับชายชราคนนี้ ใช่แล้ว เจ้าพูดถูก ก่อนที่เราจะได้อะไร หัวของพวกเขาก็จะระเบิด และพวกเขาก็เสียชีวิต เขายกย่องเขา แต่เสียงของชอนอินจีดูขมขื่น เป็นเพราะการเสียสละของปรมาจารย์จูอัมกลายเป็นไร้ค่า เมื่อชอนอินจีเข้ามาร่วม ทายาทอีกหลายคนถูกอึนจริมจับได้ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถหาข้อมูลได้ทุกครั้ง ปรมาจารย์ในอึนจริมและชายชราคนนี้คิดว่ามันคงไม่ได้ผลแบบนี้ เมื่อ 20 ปีที่แล้ว พวกเขาพบกับศัตรูที่ไม่คาดคิด ศัตรูที่ดูเหมือนจะยั่งยืนไม่ตาย ชายที่ดูเหมือนจะยั่งยืนไม่ตาย ไม่ล้ม แม้นักรบที่แข็งแกร่งที่สุด 5 คนร่วมกันสังหารเขา เขาปรากฏตัวพร้อมกับชาย 4 คนในหน้ากากเหล็ก โชคดีที่ชอนอินจีและคนอื่นสามารถโต้ตอบได้ ต้องขอบคุณปรมาจารย์อื่นจริมที่ซ่อนตัวอยู่และรวมตัวกันอยู่ใกล้ๆ คูกุล ตอนแรกไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่ชายคนนั้นพูด ชายที่ดูเหมือนจะยั่งยืนไม่ตายพ่ายแพ้ และคนอื่นก็ถูกจับได้ เมื่อสามารถปราบพวกเขาได้ ก็ถอดหน้ากากเหล็กออก พวกเขาคือปรมาจารย์ที่เสียชีวิตของอึนจริมที่เสียชีวิตในเงื่อมของเทพดาบเมื่อ 16 ปีก่อน พวกเขาไม่พบเหตุผลใดๆเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขาพยายามหาคำตอบมากมายเพื่อแก้ข้อสงสัย และในขณะที่พยายาม หัวของปรมาจารย์ในหน้ากากเหล็กก็จะระเบิด และพวกเขาก็จะเสียชีวิต ในบรรดา 4 คนมีเพียงคนเดียวที่เผชิญความตายที่แตกต่างออกไป เขาคือปรมาจารย์จูอัมที่เสียสละตนเองเมื่อสักครู่ น่าตกใจที่เราสามารถได้รับข้อมูลก่อนที่ปรมาจารย์จูอัมจะเสียชีวิต แม้จะไม่สามารถจดจำข้อมูลทั้งหมดได้ แต่ปรมาจารย์จูอัมก็ได้บอกข้อเท็จจริงสำคัญเกี่ยวกับวิธีที่เขาถูกลักพาตัว เขากล่าวว่าคนเหล่านั้นมีพลังมาก และเขาไปถึงระดับที่สามารถรับมือกับบูลิมได้ทั้งหมด ปรมาจารย์จูอัมที่ให้ข้อมูลเสียชีวิตหลังจากนั้น ในความเป็นจริงเขาได้รับบาดเจ็บร้ายแรงในระหว่างการต่อสู้ ไม่มีทางที่เขาจะช่วยเขาได้ แต่ไม่เหมือนกับอีก3คน เขาเสียชีวิตตามปกติ ด้วยการอนุญาตของกูจอง สมองถูกผ่าเพื่อหาสาเหตุ และนั่นคือตอนที่เราได้เรียนรู้ถึงมัน สมองของปรมาจารย์จูอัมหดตัว ราวกับว่าสมองเข้าสู่ภาวะจำศีล ขณะสำรวจพบสิ่งหนึ่ง ดูเหมือนว่ามีบางอย่างที่มีผลต่อการทำงานและความตั้งใจของเจ้าของร่างกาย ขณะฟังเรื่องราว ชอนยออุ่นมองชอนอินจีด้วยสายตาสั่นเทา เป็นเพราะคำถามหนึ่งของเขาได้รับการตอบแล้ว ท่านปู่อย่าบอกนะว่าท่านเข้าร่วมเพราะเรื่องนั้น ใช่แล้วเจ้าพูดถูก เพื่อแทรกแซงเข้าไปในฐานของเขาโดยตรง เขาไม่ได้ปฏิเสธสิ่งที่อยู่ในหัวของชอนยออุน การรักษาสุขภาพแบบย้อนแคว้น ถูกสร้างโดยโพธิธรรม สิ่งที่ต้องใช้ความแข็งแกร่งทางจิตใจอย่างมาก ไม่เหมือนกับวิธีอื่น วิธีนี้มีผลมากในการทำให้จิตใจและร่างกายมั่นคง อดีตประมุขหายตัวไปเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมหรือไม่ มาราคิมคิดว่าชอนอินจีไปเพื่อฟื้นฟูพรรคมารให้รุ่งเรืองดังเดิม ชอนอินจีตอบว่า นั่นคือเหตุผล แต่ก็เพื่อเรียนรู้ดาบเทพอสูรด้วย ชอนอินจีเชื่อว่ามีเพียงดาบเทพอสูรเท่านั้น ที่จะสามารถต่อสู้กับตระกูลดาบเทวะหกยุทธได้ อย่างไรก็ตาม การเรียนรู้ต้องใช้เวลามาก และดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ข้ากำลังจะอยู่ในพรรคจนกว่าข้าจะเชี่ยวชาญมัน แต่ยิ่งเขาเริ่มพึ่งพาวิญญาณของพระพุทธศาสนามากเท่าไหร่ ดาบเทพอสูรก็ยิ่งคล้อยตามน้อยลงเท่านั้น เมื่อพลังรองเริ่มเติบโตในร่างกายของเขา ชอนอินจีตัดสินใจว่าจะดีกว่ามอบพรรคให้กับชอนยูจง และหกตระกูลก่อนที่เขาจะสังเกตการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขา และออกจากพรรคเร็วกว่าที่คิด ตุบ มาราคิมคุกเข่าลงและพูดด้วยน้ำเสียง